สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่รับเราไม่คุยค่ะ
วันนี้เรามาเจอกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พร้อมกับเรื่องลับที่จะให้อาจารย์เสรีช่วยไขความจริงออกมานะครับ <laughs> ข่าวใหญ่ในเรื่องของการเมืองในช่วงนี้ไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่าที่พลเอกประยุทธ์บอกลาพลเอกประวิตรนะครับ แล้วก็ถือว่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์เสรีเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ออกมาฟันธงเปรี้ยงๆฉับๆว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พลเอกประยุทธ์ ไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ ทีนี้อาจารย์มีความมั่นใจขนาดไหน อาจารย์ถึงได้ฟัน แล้วทำไมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือเอาไว้ทำไมทำไมไม่บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแน่นอน
แหมความเป็นพี่น้องมันยังมีอยู่ก็ให้ตัวสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์กันแล้วกัน
ตั้งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีนี้อาจารย์เขียน Facebook ไปเนี่ยผมก็ดูนะ ทั้งใน status ใน Facebook ของอาจารย์ และถ้าเปิดรายชื่อกรรมการบริหารพรรครวมถึงที่ปรึกษาของพรรคแล้ว ผมไม่ต้องร้องโอ้ว้าวเลยแหละฮะ
อ่าฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่บอกว่า เก้าสิบเก้า เนี่ยเพราะมันมีปรากฏการณ์หลายอย่างที่ทำให้คิดแบบนั้น
อ่ะมีอะไรบ้างวันนี้มาชำแหละหน่อยครับ
อันแรกก็คือคุณธรรมนัสกลับพรรคพลังประชารัฐ
ครับชัดเจนแล้วนะอันนี้นะ
ซึ่งแน่นอนสำหรับคุณธรรมนัสกับนายกนั้นน่าจะอยู่ด้วยกันยาก
ครับ
เพราะว่ามีความขัดแย้งกันตั้งแต่เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจการ ปลดคุณธรรมนัสออกจากรัฐมนตรีถูกไหมคะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งผ่านไปคุณธรรมนัส
ข้อที่สองก็คือ เรื่องของนายกเข้าไปบ้านป่ารอยต่อ
อืม
นะคะแล้วก็มีการ์ตูนออกมาเนี่ยเราเห็นไหม มีรูปเสือตัวหนึ่งเนี่ยนะคะออกมาจากบ้านป่ารอยต่อแล้วก็หันไปมองด้วยสายตาอันเป็นห่วงใย แล้วก็มีเสืออีกตัวหนึ่งอยู่บ้านป่ารอยต่อแล้วกำลังหอบถุงแป้งอยู่
<laughs> อันนี้อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าทีมงานมีภาพนี้หรือเปล่าถ้ามีเอาก็เอาขึ้นมานะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์
เลยจะบอกว่าชัดเจนใช่ไหม ครับ
นะคะก็คือเรื่องคุณธรรมนัสกลับเข้ามาเรื่องลุงตู่ไปป่ารอยต่อและอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นข่าวบอกว่าต้องเป็นข่าวนะคะ
ครับ
บอกว่าหลังจากลุงตู่ออกมาแล้วมีการโทรเช็ค นะคะ
โทรเช็คใคร
ก๊กไหนอยู่ก๊กไหนไม่อยู่ต่างๆนานา
อื
ซึ่งการถ้าถ้าสมมติว่าลุงตู่ไม่ได้ไปพูดเรื่องจะแยกวงเนี่ยถามว่าลุงป้อมต้องเช็คไหมล่ะว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ม ไม่ต้องเลยก็อยู่ปกติไปสิไม่เห็นจะต้องไปเช็คเช็คเลย
อ่าถูกไหม ต่อมา ก็มีคนให้สัมภาษณ์เป็นระยะระยะจำได้ไหมคะ ของคุณสุชาติที่ชัดเจนมากลุงตู่ไปไหนไปนั่นใช่ไหมคะ สกลทีอาตู่อยู่ไหนสกลทีอยู่นั่น
อยู่นั่น
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีสื่อมวลชนก็ตามถามสามมิตรว่าเอายังไง นะคะหรือว่าทางด้านปากน้ำเอายังไง
ครับ
นะก็มีการเช็คกันเลยว่าจะอยู่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่จนกระทั่งพอหลายคนมองดูการโยกการย้ายเฮ้ยพลังประชารัฐจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดไป ตอบนี่ขนาดมันยังไม่ร้อยนะ ถ้าลุงตู่นะประกาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต๊อบคิดว่าการโยกการย้ายจะหยุดเหรอไม่หยุด
อาจารย์คิดว่าไปถึงร้อยถึงร้อยยี่สิบไหม
อันนี้ยังไม่แน่ขอดูคนย้ายไปก่อนเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่อันหนึ่งต๊อบที่เราต้องระมัดระวัง
อ่า ปัญหานั้นคือ
คือปัญหาเรื่องการทับซ้อนของคนจะลง นะคะ สมมุติว่า คนเขาอยากจะลง เขตมากกว่าอยากจะเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์แต่ถ้าเกิดที่เขาทาบทามกันไว้นั้นมันมีคนลงแล้วอะแล้วคนที่จะเข้าไปใหม่จะทำยังไงอายกตัวอย่างอย่างเช่น
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
กลุ่มอดิเรกสารเนี่ย
ครับ
นะคุณปองพลกับคุณปรพลเนี่ยทีแรกนั้นก็ชัดเจนมากว่าจะอยู่กับรวมไทยสร้างชาติถูกไหมครับ
อ่า ใช่ครับ
แต่ตอนหลังก็มีข่าวว่าออกไป แต่การออกไปนั้นไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันนะแต่ผลสรุปก็คือว่ามี
อืม
เรื่องของการลงทับซ้อนคือทางรวมไทยนั้นเนี่ยเขาก็ได้เจรจากับคนไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าใครจะลง
แต่แต่แต่คุณปองพลก็เป็นที่ปรึกษาของพรรค
แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว
คือเขาออกไปตอนนั้นมาเป็นที่ปรึกษาของพรรค
เข้ามาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ลูกชายเขาก็เข้ามาด้วย
เป็นเป็นเพราะว่า เคยทำงานในสมัยของนายทักษิณหรือเปล่า
ใคร
คุณปองพลอดิเรกสาร
คุณปองพลนั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีสมัยคุณทักษิณเอกสมัยคุณบรรหาร เขาอยู่พรรคชาติไทยพัฒนานะคะ
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณปองพลและคุณปองพลออกไปไม่ใช่เกิดความขัดแย้งใดๆนะคะ
อ่าครับ
มันเป็นเรื่องของทับซ้อนว่าใครจะลงเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่สามารถนับได้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่า หนึ่งคนอยากจะย้ายไปมีเท่าไหร่ สองเมื่ออยากจะย้ายไปแล้วมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งด้านการลงสสไหม
ครับ
ถ้าเกิดย้ายไปแล้วไม่มีความขัดแย้งลงสสพวกเขาก็ไปกันอย่างแน่นอนนะคะอย่างตอนนี้สสกรุงเทพสามคนที่จะย้ายไปนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ที่ว่าเขาจะได้ลงเหมือนเดิมอย่างคุณกรณีแกก็คงลงคลองเตยของแกเหมือนเดิมแหละนะคะเพราะแกก็ทำงานแกมาโดยตลอดนะเอาล่ะถ้าหากว่าสสที่ย้ายเข้ามาส่วนใหญ่
ครับ
เป็นสสดาวฤกษ์สสดาวฤกษ์ก็แปลว่าเป็นที่นิยมของคนในพื้นที่นะคะและเมื่อย้ายเข้ามาไม่ว่าเขาจะใส่เสื้อสีไหนก็ตามเขามีโอกาสเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นตอบพี่ขอดูนะเมื่อนายกประกาศชัดเจนจากเก้าสิบเก้ากลายเป็นร้อยนะคะแล้วดูว่าการโยกการย้ายนั้นเนี่ยที่ไม่มีปัญหาความขัดแย้งด้านการลงพื้นที่เนี่ยนะคะ เราจะนับได้ละว่าเท่าไหร่
เอ่อถึงจะนับได้แล้วโอ้อาจารย์เดี๋ยวช่วงโฆษณาอาจารย์โทรเช็คด่วนเลยได้ไหม โทรเช็คด่วนเราตกลงที่พี่พูดไปตะกี้นี้ตกลงน้องจะไปอยู่จริงไม่จริงอาจารย์พูดอย่างนี้เลยนะ
<laughs> คือตอนนี้หลายคนเวลาถูกถามนะคะ
พี่พูดไปแล้วนะ
จะตอบด้วยรอยยิ้ม
ครับตอบว่า
จะ ก็คือตอบด้วยรอยยิ้มไง
ก็คือยิ้ม
ก็คือยังไม่บอกไงตอบด้วยรอยยิ้ม
<laughs> เออ
คือไม่ถึงขนาดปฏิเสธ คือตอบการที่อยู่พรรคพลังประชารัฐในขณะนี้เนี่ยแล้วไปตอบว่าจะไปแน่ๆเหมือนอย่างคุณสุชาตินี่มันต้องกล้าหาญมากๆนะ
อ่ะแต่มีคนที่มั่นอกมั่นใจเสียเหลือเกินแล้วคิดตรงกันข้ามว่าคือถ้าอาจารย์บอกงี้นะอาจารย์หน้าแตกแน่คุณจตุพร
เขาว่า
เขาบอกว่าเขามั่นใจแน่ว่าลุงตู่เนี่ยไม่ไปรวมไทยสร้างชาติแน่
อ่ะโอเคไม่เป็นไรหน้าพี่ไม่เคยแตกถ้าจะแตกสักครั้งแล้วโดนเย็บมันคงจะพอจะเย็บได้
แต่ทั้งที่ผมก็ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้แต่อยากรู้ว่าทำไมถึงได้ปั่นไอ้คำนี้ออกมาที่ว่าไม่ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแน่เขามีเป้าประสงค์อะไรหรือเปล่า
ก็คือถ้าเกิดลุงตู่ไปแล้วมีคนย้ายกันขนาดนี้เนี่ยนะคะ เรื่องของแลนด์สไลด์ก็จะเป็นปัญหาทันทีใช่ไหมคะก็เลยตีปาหน้าใสเอาไว้ว่าไม่ไปหรอกนะคะ
ครับ
คือตอบถ้าสมมติว่าลุงตู่ไป นะคะและมีคนย้ายตามไปนะ หนึ่งคนย้ายตามไปมีสิทธิชนะเลือกตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันที่สองถ้าลุงตู่สามารถสร้างกระแสได้เหมือนปีหกสองล่ะ ก็คือใครก็ตามที่ลงพื้นที่นั้นน่ะรู้จักไม่รู้จักไม่รู้ แต่ว่าเขาอยู่ในพรรคที่จะชูลุงตู่เป็นนายก
อ่า
มันจะกลายเป็นหกสองอีกรอบหนึ่ง
ใช่อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าที่อาจารย์อาจารย์บอกว่าเขามีสิทธิ์เป็นเป็น หมายถึงว่ามีสิทธิ์ที่ประชาชนจะเลือกมาเนี่ยเราดูจากสมมติฐานจากโปรไฟล์ดีกรีและและคะแนนในการสอบว่าแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้เนี่ยแทบจะไม่เคยสอบตกเลย
ใช่
นะนี่เราเราตั้งสมมติฐานแบบนี้ขึ้นไปทีนี้ถ้ามาดูมาดูการขยับขั้วขั้วสามมิตรนะกลุ่มพลังชนอย่างเสเฮงนี่ประกาศชัดเจนว่าตามไปแน่นอนนะกลุ่มสามมิตรก็มีท่าทีเปลี่ยนไปคล้ายกับว่าจะเข้ากวนของบิ๊กตู่ในตอนนี้เออผมแปลกใจผมเห็นข่าวอย่างนี้ผมก็งงเหมือนกันว่า <laughs> เอ๊ยยังไงกันแน่ทำไมเหมือนกับลังเลอะไรหรือเปล่า
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคนที่ชัดเจน อ่ะตอนนี้เราเห็นนะ เสี่ยเฮงชัดเจนแน่นอนตามลุงตู่ใช่ไหมคะ และพลังชนนั้นดูเหมือนจะกลับไปที่เพื่อไทยอันนี้ก็ดูเหมือนจะชัดเจน
อ่าครับ
นะคะ สามมิตรเอียงมาทางด้านจะตามลุงตู่
เอาแล้วไง
ใช้คำว่าเอียงนะคะ
เอียงนะเอียงนะ
ไม่ได้แปลว่ามาอย่างชัดเจน
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็คุณชัยวุฒิก็ยังยิ้มอยู่ นะคะยังไม่มีคำตอบใดๆยังมีเพียงแค่รอยยิ้มที่เป็นคำตอบนะคะสสกรุงเทพสามคนมาแน่นอน
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เคยสะสมไว้จำนวนหนึ่งและที่กำลังจะย้ายมาอีกจำนวนหนึ่งก่อนที่จะมีความชัดเจน และที่จะย้ายอีกเมื่อลุงตู่ชัดเจนตอบตอนนั้นค่อยนับ
นั่นแหละฮะ ตอนนั้นค่อยนับแต่ตอนนี้เนี่ยคนที่ไม่รอก็คือพรรคพลังประชารัฐทำไมรู้ไหมฮะเข้าครัวแล้วเตรียมหุงข้าวรอต้อนรับคุณธรรมนัสเรียบร้อยแล้วล่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวแปรตัวหนึ่งว่าเมื่อลุงตู่ประกาศชัดเจนจะอยู่หรือจะไป
เออ
คนบางคนเขาก็สบายใจที่จะอยู่กับคุณธรรมนัสแต่บางคนก็อาจจะไม่สบายใจนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครบ้างที่สบายใจใครบ้างที่ไม่สบายใจ
ครับครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันการที่ลุงตู่โกยคะแนนของการจัดเอเปก สามารถนำมาใช้ในการหาเสียงได้โครงการรัฐบาลหาเสียงได้การพัฒนาโลจิสติกหาเสียงได้การแก้ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยสามารถหาเสียงได้นะคะแล้วก็การแก้ไขโควิดได้อย่างดีหาเสียงได้ผลงานเอเปกหาเสียงได้แค่นี้ไม่อยากจะตามลุงตู่มาเหรอ
เป็นผลงานที่งดงามและพวกเราเนี่ยพวกเราคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงตู่ทั้งหลายอะไรอย่างนี้เนี่ยควรจะพูดกันไปทรโคงกันออกไปเยอะๆ
ถ้าพี่เป็นสสนะถ้าพี่เป็นสสตอนนี้ไม่ว่าพี่อยู่พรรคไหนก็ตามนะ
เออ
พี่จะย้ายไปอยู่กับลุงตู่
แต่ผมได้ข่าวมาขนาดคนคนที่เป็นกลุ่มสามกีบก็ยังจะอดอิจฉาไม่ได้นะเขาก็เห็นแต่ก็ทำเป็นไม่แชร์ต่อเห็นแล้วก็บอกมันก็ดีแต่ก็แบบอยากได้ดีกว่านี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประชดประชันนะอ่ะพักกันก่อนสักครู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเราไปดูว่าคณะสามกีบเอ้ยคณะก้าวหน้าเนี่ยฮะเขาพูดผิดนะท่านผู้ชมอย่าว่ากันนะฮะเขาทำเขาทำเกมอะไรขึ้นมาสักเกมหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์กาดกาดหรือการ์ด
การ์ดก็คือแปลว่าไพ่เกมไพ่นั่นแหละ
การ์ดเกมเกมไพ่เหรออ่ะการ์ดเกมที่ว่านี้เกมไพ่ขนาดนี้เขาต้องการจงใจจะบิดเบือนและกำลังจะตีแผ่ในประเด็นไหนตอนไหนอีกเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าครับ
ใช่